แม่ หาเรื่องใส่ตัวอีกละ สวัสดีครับ นี่เกมที่ผม ไม่ใช่ผมสิ เพื่อนผมมันแนะนำมา มันคือเกมที่ เหมือนเนื้อเรื่องว่าเราเข้ามาทำ เป็น คอนเทนต์มั้ง คอนเทนต์ผีสำรวจอุโมงค์ร้าง ผมก็ survey มาสัก 2-3 นาทีแล้วแหละ ยังไม่เจออะไร แต่รอบนี้กูว่าคงเจอแหละ กดเข้าไป โอเค โอ้ คือตอนที่ผมโหลดเกมนี้มาผมเดินไปในอุโมงค์แล้วสัก นาที2นาทีนะ แล้วที่อยากบ่นสุดเลยก็คือไฟฉายเกมนี้แม่งโคตรไฟฉายกากอะไฟฉายเกรดแบบเกรด20 บาท 30 บาทอะ แสงมันแบบ ซ้ายแล้วกัน แสงมันแบบโคตรกากอะแทนที่จะเอาไฟฉายดีๆมา เพื่อนมึงหยิบสปอตไลท์มาก็ได้นะ ไม่ก็ไฟฉายจีนอะไฟฉายจีนที่มันสว่างอะ ที่มันแบบส่องทีไอ้เหี้ยสลายอะซันชายเลย ผมอาจจะไม่ค่อยเก็บเนื้อเรื่องนะ เพราะว่า จะเดินเคลียร์เกมให้จบก็พอ แต่ไม่รู้ว่าเกมมันจะจบยังไงเหมือนกัน มันมีไฟด้วย ท่อระบายน้ำที่ไหนมันมีไฟ ปกติท่อระบายน้ำมีไฟไหมครับ แม่งไม่น่ามีวะ ฮัลโหล ไฟมันดับเหรอวะ เหี้ยแม่ง กูว่าเอาละ เฮ้ย ร้องไร เสียงอะไรอะ เชี่ยกูต้องมาทางนี้จริงเด อ๋อ นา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  แมน แม่งโคตรวังเวงไอ้เหี้ย อย่ามีอะไร jump scare ใส่กูนะ อันนี้อะไรอะ Something used to be here ต้องหาอีกแล้วมันต้องมีอะไรสักที่หนึ่งแหละ มันต้องมีสักที่หนึ่งตรงเนี้ย อย่างตรงเนี้ย มันจะสว่างได้ อ๋อ กูเห็นละไอ้เหี้ย นี่ไง ไอ้โหล แล้วมึงมาห้อยอยู่ในนี้ ห้อยตรงนี้ได้ไง มึงต้องทำของตกสิ พอร์ตเกมผีต้องทำของตก คือมึงห้อยอยู่อย่างนี้ กูต้องทำอะไรกับมึงได้สิเพื่อน ฮัลโหล มึงหยุดเบียวค้างคาว ตกใจอย่ามีอะไรมาปั้งใส่หน้ากูนะ อ๋อ ประตู โอเค มี อะไรสักอย่าง อะไรวะ อ๋อ อ่าฮะ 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 ไม่อ่านเนื้อเรื่อง yes คุณอย่ามาหวังเนื้อ The fuck เชื่อแม่งแผ่นดินไหวโคตรอันตรายโคตรร้ายแรง เฮ้ย มันคือที่เดิมใช่ไหม ไออ๋อ กูนึกว่ามึงบินไปแล้วเพื่อน โอเค ได้กุญแจแล้วขอบคุณ คิดดูเดการที่แบบมาสำรวจที่แบบนี้คนเดียวอ่ะ แทนที่มันจะมา เอ้ย แทนที่มันจะพาเพื่อนมา แม่งเสือกมาคนเดียวอ่ะ หาเรื่องตายชัด กูคิดไปเองหรือว่า ไม่ใช่เสียงคนเดินตามใช่ไหม หวังว่าจะไม่ใช่ เสียงเดินเหมือนมีเสียงคนเดินตามหลังอ่ะ กูไม่หันหลังไปนะ กูไม่หันนะ ไอ้เหี้ย อันนี้อะไร รถ เฮ้ยพ่อมึงตายเหรอไอ้เหี้ยแม่ง โอ้โห ได้มึงเล่นอย่างงี้ใช่ไหมไอ้เหี้ยแม่งกูเด้งเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยแม่งเมื่อกี้ ดีกูไม่ไปยืนอยู่ข้างหน้ามัน แต่กูได้ไปต่างโลกเลย มีสองที่ อ๋อ มันเป็นรถ อันนี้อะไรอ่ะ แสงไฟ ถ้าเกิดว่าผมบ่นเยอะไปก็ นั่นแหละนะ ไม่อยากให้เงียบอ่ะ กูกลัวไอ้เหี้ย ไฟมาจากไหนอะคุณ ที่นี่ที่ไหนอะ คือมันเป็นเกมให้เราทำอะไร ให้เราสำรวจ ไซโต 1987 อะไรแวะ นี่มันที่ฝังโซเบอร์ กูมาอยู่ไหนเนี่ย ไปต่อตรงนี้คืออะไร อ้าว ไปไม่ได้แล้ว ปิดทาง แล้วอันนั้นมันอะไรอ่ะ นั่นหน้าคนใช่ไหมหรือกูคิดไปเอง เอาว่าไม่ไปยุ่งแล้วกัน โชคดีครับ ไปละ บางทีถ้าผมไม่ได้พูดอะไรแม่งก็แบบน่ากลัวเนี่ย เกมมันเงียบมากเลย มีแค่เสียงตีนอะถ้ามันไปอยู่ในคลิปคงไม่น่ากลัวหรอก เออ กูตัดให้ไม่น่ากลัวอยู่แล้ว แต่คนเล่นนี่เดี๋ยวเฮียแม่งเยี่ยวจะแตกไอ้สัส ไหนกด จริงด้วย แล้วไงต่อ ว่าแต่ไอ้รถที่มันขับเมื่อกี้แม่งหายไปเลยเว้ย มันหายไปได้ไงวะ รถบินเหรอ ไม่อยากจะเชื่อ ฟังดูขี้โม้ใช่ไหม โอ้ยเบื่อ puzzle โว้ย ไม่อยากเล่น puzzle แสดงว่าตรงนี้มันต้องมีประเด็นแน่นอนอะ
A few moments later.
เออ เออ Complete the curse clock อ่าฮ่าโอเค เอาจริงๆไม่ใช่อะไรหรอกผมไปเปิดดู YouTube มา <laughs> โอ้ โอ้นั่นน่ะอ่ะ มันหายไปแล้ว แล้วมันเปิดได้ไงอ่ะ อ๋อ รถไฟฟ้า กูเข้าใจแล้ว จำได้มันมีคนยืนอยู่ตรงนี้ มันมองกูอยู่ มันแบบ looking you can see me ไหน กดดูดิ Help me อะไรวะ เอาเฮียกูโดนขัง เอาทีนี้เอาไงอ่ะ ทีนี้ออกไงอ่ะ สวัสดีครับ ผมติดอยู่ในตู้ ฮะ เสียงอะไรวะ กูกลัวนะ เออ เออ เชี่ยแม่งกลัวกูโดนละ <laughs> เอ้ยเหี้ยพ่องตายเหรอเหี้ยแม่งได้ยินเสียงกบด้วยใช่ไหมนะ เอออย่างน้อยเกมก็ไม่เงียบ อันนี้อะไรอ่ะ There is something in the van อ้าว ประตูติดทำไงอะทีนี้ มีอะไรอยู่ในรถตู้ เสียงเหี้ยเลยวะ ใคร เสียงรถ ใครมันกระเด้าอยู่ในนั้น เปิด ขอร้อง กูไม่อยากเจออะไรที่มันทำให้ตกใจอีกแล้ว ตกใจทีแม่งร้อนเลยอะโอเคได้ขวาน อ๋อ กูได้ขวาน อย่างน้อยก็ทำให้อุ่นใจขึ้นมา นิดนึง ถึงรู้ว่ามันจะทำอะไรผีไม่ได้ก็เหอะ คือเราเข้าอุโมงค์มาแล้วตอนนี้มาอยู่ที่ไหนเนี่ย ไอ้เหี้ยเดินมั่วชิบหายตัวละคร อีกไม่นานแม่งจะไปโผล่พม่าแล้วมั้ง โอเคบ่อน้ำ กูรู้สึกไม่ดีกับบ่อน้ำญี่ปุ่นเลยอะ มิสซิน อ๋อ โอเค โอ้ของเยอะเลยเว้ย เอาเชือกให้เสร็จก่อนแล้วกัน เสียงเหี้ยเลย เฮ้ย กู เพราะว่ามันจะเป็น PTSD แล้วแหละ เออ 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 ไปไม่ได้เหรอ ใช่ไหม ห้ามไป เออ จริงด้วย มันไม่ให้ไป เราต้องจุดเทียนก่อน โอเคครับ ไม่ลบหลู่แล้วครับ จุดเทียน โอเค 3 อัน เรียบร้อย เฮ้ย ฮู้คืออุโมงค์มึงสร้างทำไมแบบนี้วะ ขนาดคนเดินแม่งยังลำบาก งั้นรถมันจะขนาดไหนวะเนี่ย อันนี้ที่ไหนอ่ะ อันนี้มันถนนเหรอ Call the police โทรเลย ตำรวจ ช่วยด้วย นาย โอเค ตำรวจจะมาในอีกไม่กี่นาที ก็ว่ากูน่าจะเจอดีตรงนี้แหละ ให้เรายืนรอตำรวจไหม เฮ้ยโมงใจได้มอง เออ ไอ้เหี้ยแม่ง ก็โดนหมาป่าเดียวดายฆ่าไอ้สัตว์ เรียบร้อย เฮ้ย นั่นมัน มึงอย่านะ มึงอย่า jump scare ใส่กล้องนะ ไอ้กุลีตาละ ไอ้เหี้ย แม่งกระโดดใส่กล้องแน่ ไอ้เหี้ย ใจสกัม jump scare อย่านะ อย่า เสียงอะไรอ่ะ เสียงตัวละครกูร้องเหรอ Dissolve Recording Fail Bad Ending โอเคครับ ผมจะไม่เล่นอีกรอบ แล้วผมก็จะไม่เล่นอีก เพราะกูกลัว แม่ง ไอ้เหี้ยแม่งแนะนำเกมเหี้ยอะไรมาให้กูเนี่ย ไอ้เหี้ยโว้ย เอาเป็นว่า โอเค ถือว่าเป็นเกมที่ดีใช้ได้ ถึงผมจะได้ Bad Ending ก็เถอะ แต่กูไม่เล่นอีกรอบ